ทำไมกล่องมันเน่าขนาดนี้ คือถ้าเกิดให้แข่งกล่องที่เน่าที่สุดกล่องออยคงชนะ สวัสดีค่ะ ออย OilPiAN นะคะ วันนี้ออยก็จะมาทำคลิปวิดีโอ unbox นะคะ หรือว่าเป็นการแกะกล่องที่ออยได้มาจากการไปเวิร์กช็อปกับทาง BeautyBound นะคะ ซึ่งกล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ กล่องใหญ่มากนะคะ หลายคนอาจจะแบบทำไมกล่องมันเน่าขนาดนี้ ดูความเน่า เน่ามาก คือถ้าเกิดให้แข่งกล่องที่เน่าที่สุดกล่องออยคงชนะ สภาพเน่ามากจริงนะคะ ที่มันเน่าขนาดนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าของข้างในเนี่ยมันหนักด้วย คือถือแล้วแบบหนักมากตอนรับมาครั้งแรกนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือวันงานตอนกลับนะคะ ออยกลับ BTS นะคะ แล้วก็ไปต่อรถเมล์ที่อนุสาวรีย์ แล้วก็นั่งรถเมล์มาที่ศาลายากลับหอนะคะ ซึ่งแบบค่อนข้างลำบากเลย บวกกับว่าฝนตกด้วย วันนั้นนี่ฝนตกก็กล่องนี้ก็เรียบร้อยจ้าโดนฝนไปเรียบร้อย ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่ว่าของจริงนี่คือมีคราบน้ำฝนเรียบร้อยแล้วนะคะ เน่ามากอะนะ กล่องนี้ออยก็ได้มาหลายวันแล้วนะคะ บอกเลยว่าอยากแกะมาก แต่ว่าแกะไม่ได้ เพราะเขาบอกว่า กรุณาอย่าเปิดกล่องจนกว่าคุณกำลังจะถ่ายทำวิดีโอ ซึ่งออยก็เพิ่งว่างมาถ่ายวันนี้แหละ <laughs> นะคะ ก็เลยไม่แกะสักทีอยากรู้มากว่าข้างในเป็นยังไง แกะฝาออกมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม น่าจะพอเห็นอยู่เนาะ หนักมากนะคะ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะคะ ก็คือเจ้าอันนี้ นี่ น่ารักอะ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นกระจกนะอันนี้ เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ แต่คือชอบที่มันเป็นลายแบบ YouTube อะ น่ารักดีนะคะ นี่ เป็นกระจก น่ารัก และดูแบบพกไปใช้งานดูเป็นแบบยูทูบเบอร์มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเป็น wristband นะคะ เขียนว่า I am a YouTuber นะคะ อันนี้เขาเขียนว่าโปรดอ่านหากคุณกำลังสงสัยว่ากล่องนี้มีไว้ทำอะไร นี่เป็นซองนะคะ ลองดูกันว่าข้างในมีอะไร มี unboxing instructions นะคะ แล้วก็ unboxing beauty products info มี2ใบ อันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดนะคะสำหรับการทำคลิปวิดีโอ ส่วนอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นรายชื่อผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องปะ เขาบอกว่า products info ก็เราไม่ดูดีกว่า <laughs> เพื่อความตื่นเต้นถ้าเกิดเปิดมามันน่าจะแบบมีรายชื่อผลิตภัณฑ์อยู่อะไรเงี้ยเราข้าม <laughs> เลย2ใบ แล้วก็มีอันนี้นะคะ สติกเกอร์เป็น YouTube กับ BeautyBoundAsia นะคะ มีอันนี้ที่ยังไม่ได้อยู่ในกล่องเราขอพูดถึงอันที่ไม่อยู่ในกล่องก่อนละกันนะคะ นี่เขาอยู่แบบนี้ ส่วนอันกล่องอันนี้หนักมาก นี่เดี๋ยวเราจะพูดทีหลัง โอเคนะ อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้คืออะไร ไหนดูซิ SP Lux Oil Keratin Protect Shampoo อ๋อ เป็นแชมพูสระผมค่ะ ยี่ห้อนี้ออยไม่รู้จักมาก่อนเลยนะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมอะนะไม่เคยเห็น แต่ว่าแอบเห็นอันนี้ เป็นโลโก้ที่เหมือนเราจะเห็นตามร้านทำผมเนาะ คิดว่าแบรนด์นี้เขาก็น่าจะมีชื่อเสียงอะเพียงแต่ออยไม่รู้จักเท่านั้นเองนะ อันนี้เป็นแชมพู ที่เหลือก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับผมเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น oil บำรุงผมค่ะ ใช่ไหมเป็น oil บำรุงผมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระปุก อันนี้เป็นมาสก์ เป็นมาสก์ใช้กับผมเหรอ ใช้กับผมค่ะ เป็นครีมบำรุงเส้นผมนะ กระปุกใหญ่มาก เดี๋ยวจะไว้ลองใช้นะคะ โอเคมาที่กล่องที่เราบอกว่า ดูแบบอลังการ กล่องแบบใหญ่และหนาแล้วดูหนักมากนะคะ เปิดกันเลยดีกว่า เปิดเข้ากล้องดีกว่าเพื่อความตื่นเต้น ช่วยไหมเนี่ย มาพร้อมกัน 1 2 3 เทนเทนเทน Oh my god มันคือ SK2 ค่ะทุกคน โอ้ จะบอกว่าจริงๆอ่ะก็แอบลุ้นนะว่าในกล่องมันจะมี SK2 หรือเปล่า เพราะว่า ให้ดูที่ถุงคือ SK2 อะค่ะ เขาเป็นสปอนเซอร์จัดงานเห็นไหมในกล่อง แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะให้มาแบบ อลังการแล้วแบบ โอ้โห มีผ้าแบบตกแต่งสวยอะ เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้แล้วบ้างอ๋อไม่เคยใช้ SK2 มาก่อนเลยนะ เนื่องจากว่าเป็นนักศึกษาก็แบบไม่มีตังค์ไปซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ที่จะได้ใช้ SK2 เพราะว่าในงานเขาก็พูดถึง SK2 แบบว่าเยอะมากอ๋อก็อยากลองใช้เลยคือฟังแล้วแบบเหมือนโดนสิงอะแต่แบบไม่มีตังค์ ชิ้นแรกนะคะ กล่องใหญ่สุดเลยนะคะ อันนี้เป็น Pitera Essence Set นะคะเขาเขียนว่าเซตก็เลยคิดว่าข้างในน่าจะมีหลายชิ้นปะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะออกมาข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างหลังก็จะมี ด้วยนี่ เป็น Physical Treatment Mask นะคะ เป็นมาสก์หน้า อันนี้น่าจะเป็นมาสก์ที่หลายๆคนชื่นชอบป่ะเหมือนเป็นมาสก์แบบช่วยชีวิตของใครหลายๆคนอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น2ขวดข้างในค่ะ ขวดเล็กเป็น Physical Treatment Clear Lotion นะคะ นี่เป็นโลชั่นเช็ดหน้า อีกอันนึงเป็น Physical Treatment Essence นะคะ อันนี้ใช่ที่หลายคนเขาเรียกว่าน้ำป้าเจี๊ยบปะ น่าจะใช่นะ แบบเหมือนเป็น essence ที่แบบขายดิบขายดี สูตรเขาก็มีมานานมากแล้วอะไรอย่างงี้ แต่ก็ยังขายดีจนถึงทุกวันนี้อยู่นะคะ ซึ่งถามว่าออยเคยใช้ไหม ไม่ <laughs> ไม่มีตังอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาบอกว่าดีสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ ถัดไปนะคะมาเป็นคู่เลยนะคะ อันนี้เป็น Midday กับ Midnight Miracle Essence นะคะ เดี๋ยวมาดู Midday ก่อนนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง อ๋อ เขาเป็นขวดแบบกดกดฟอกกี้อ่ะ ดูใช้งานง่ายดีนะคะ มาดู Midnight กันบ้างว่าเป็นยังไง Midnight เขาเป็นขวดสีดำค่ะ ดูเข้ากับชื่อดีนะ Midnight ก็แบบกลางคืนสีดำอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจออกแบบนะ จะได้ดูแบบว่าไม่สับสนไง ไม่ใช่แบบขวดสีขาวสีใสเหมือนกันหมดนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้เป็น RNA Power เป็น Essence เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น RNA Power คืออะไร น่าจะเป็น Essence แต่แบบคนละลายคนละรุ่นปะ แล้ว RNA Power คืออะไรอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ดูในนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาเขียนว่า product info ก็น่าจะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์อยู่ นะ อ๋อ เฮ้ย ขวดแบบ คือในนี้เขามีรูปให้ดูด้วยนะคะ แล้วขวดมันเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อ๋อชอบขวดแบบนี้มากเลยอ่ะ คือมันแบบ มันดูวิทยาศาสตร์ดีนะ <laughs> คือมันเป็น dropper นะคะ แล้วแบบมันดูสะอาดด้วย ออยชอบมัน น่าใช้อ่ะ เจ๋งๆนะคะ ไหนดูซิคุณสมบัติเขาไว้ทำอะไร เขาบอกว่า
เป็นมิติใหม่แห่งผิวดูอ่อนเยาว์ในทุกองศา ใหม่ RNA Power Essence ตรงเข้าเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึกจากทุกทิศทางให้ผิวดูอ่อนเยาว์ชุ่มชื้นเปล่งประกาย และดูกระชับในทุกองศา
หลังใช้เพียง 10 วัน โอ้ เคลมแรงมาก 10 วันรู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค โอเค เคลมแรงขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า 10 วันเราจะรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ ชิ้นสุดท้ายเป็น RNA Power เหมือนกันแต่อันนี้น่าจะเป็นครีมปะ RNA Power Cream นะคะ ไหนดูซิกระปุก โห กระปุกแบบเลอค่าเลยอะคือเขามาคู่กันนะคะ แล้วแบบเลอค่าทั้งสองอันเลย เขาบอกว่าหลังใช้เพียง 1 วัน <laughs> อันนี้เคลมแรงกว่าเดิม 10 วันนี่ยังเร็วไม่พอฮะ 1 วันรู้เรื่องนะคะ เขาบอกว่า
หลังใช้เพียง 1 วันครีมบำรุงจะเพิ่มความชุ่มชื้นกระชับรูขุมขนในทุกองศา แล้วก็ภายใน 10 วันนะคะ ช่วยลดเลือนสัญญาณแห่งวัย น่าจะหมายถึงริ้วรอยปะให้ผิวเรียบเนียนกระชับเปล่งประกายเจิดจรัส เมื่อใช้หมดกระปุกริ้วรอยบางๆจะดูจางลง โอ้
เจ๋งอะแต่จะบอกว่าออย ตอนนี้อายุ 22 นะคะ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยแล้วนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้ เพราะว่าเป็นมนุษย์แบบแสดงอารมณ์เยอะแบบหัวเราะเสียงดัง อ้าปากกว้างอะไรอย่างนี้นะคะ
และเพื่อประสิทธิภาพการฟื้นบำรุงสูงสุดของพิเทล่าและ RNA Complex ควรใช้ร่วมกับ Essence เตรียมพร้อมเพื่ออนาคตความงามอันอ่อนเยาว์ของคุณ
อ๋อ ใช้คู่กับ Essence ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวที่ออยแกะไปก่อนหน้านี้ ใช้กับตัวนี้ เขาบอกใช้คู่กันแล้วจะประสิทธิภาพดีขึ้น แล้วในกล่องครีมเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบไม้พาย เขาเรียกว่า spatula ป่ะ เรียกให้มันแบบดูดีไม้พายดูแบบ ดูเป็นพายเรือหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ โอเค นี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox นะคะ ก็ตื่นเต้นมากที่ได้ผลิตภัณฑ์มาจาก ทาง BeautyBound นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือถ้าไม่ได้ เซตนี้มาจาก BeautyBound คงไม่มีโอกาสได้ใช้ SK2 ในเร็ววันอันใกล้นี้นะ เพราะว่ายังไม่มีรายได้ที่จะแบบนะมากพอไปซื้อ SK2 ขนาดนั้นนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ออยก็ลาไปก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย